สวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ พร้อมทั้งคณะผู้บริหารแล้วก็น้องๆ Miss Grand Thailand และ Miss Grand International 2023 แล้วก็ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่กับทีมน้องๆ Miss Grand Thailand 2022 นะครับกำลังจะเริ่มพิธีบวงสรวงนะครับ ก่อนเริ่มงาน First Trade นะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมบรรยากาศนะครับ วันนี้ขอเป็นหัวใจสีเขียวมารัวๆหน่อยได้ไหมฮะ เป็น First Trade นะครับวันแรก เป็นการเปิด การซื้อขายนะครับหุ้น MGI ครั้งแรกเลยนะฮะ ในโอกาสเข้าสู่การเป็นตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ก็จะเห็นน้องๆนะครับทุกคนมาในธีมเขียวธีมทองนะครับ ซึ่งเป็นสีมงคลนะครับของ การเริ่มต้นนะครับซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ของหุ้น MGI นะครับ ให้ดู อีกสักครู่หนึ่งก็จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ
โอเคค่ะได้ฤกษ์ดีของเราแล้วนะคะขออนุญาตที่เริ่มที่ศาลพระภูมิชัยมงคลทองเลยนะคะ
กำลังเริ่มแล้วนะครับ
ค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมชยมังคลังภุมมะเทวนังสักการะวันทนังสาธุสาธุ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสะอุทการวรังภุมมัสสะเอมิ ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่เหล่าเทพยาดาผู้ทรงฤทธิ์พระภูมิชัยมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่สถิตอารักขาปกปักคุ้มครองตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ซึ่งเป็นสถานประกอบการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียนและผลไม้ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภูมิชัยมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ขอพระองค์โปรดรับและโปรดแผ่บุญญาภินิหารอภิบาลรักษาข้าพเจ้าให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยพานทั้งอุปสรรคนานาประการและอุปัทวันตรายทั้งหลายจงตลาสนาการและได้โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบสันติสุขสิริสวัสดิพัฒนมงคลตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุ ศาลตายายนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตายายสมิงทิสาภาเค สันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ ตายายสมิงทิสาภาเค สันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรั ขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ตายายสมิง ทิสาภาเก สันติ ตายายเตวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สะอุทะกัง WARATIN กุมมัสสะ เทมิ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียน และผลไม้ทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ตายายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดรับและโปรดจงช่วยปกปักคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีลาภยศเจริญในหน้าที่การงาน อายุยืนยาว มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ หากข้าพเจ้าทั้งหลายทำสิ่งใดผิดพลาดไป ขอให้ท่านอภัยแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ สาธุ เชิญพี่ณวัฒน์ค่ะ
โอเคครับ นี่มามีนะครับ ตรงนี้ไหมครับ โอเค มาคุยกับอิงฟ้ากันดีกว่า อิงฟ้าคุยกับลูเซียนาอยู่นะครับตอนนี้
ไทยได้น้อย
พูดไทยได้นิดหน่อย <coughs> ตื่นเต้น Red Team ตัวแม่ตัวแม่ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศไปถ่ายภาพยนตร์มา
ไม่ไปสองสี ก็สนุกดีค่ะคุ้มแน่นอนพูดเลยใครที่ได้ไปดู หนังเรื่องเนี้ย
เฮงๆรวยๆครับ
สวยมาก เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังนะครับ นี่เราอยู่กับบอสนะครับไลฟ์ Miss Grand Thailand ครับพี่นวัด <laughs> เนี่ยคนพิมพ์ว่าเฮงเฮงปังปัง
เฮงๆปังๆครับ
เฮงเฮงปังปังนะคะ
ปังปังเฮงเฮง
ชาลอตสวยมาก ชาลอตสวยมากเฮงเฮงปังปัง สวยและรวยมากใช่ไหม วันนี้เป็นวันดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ไปดูข้างหลังบ้างนะครับแต่เขาไปดู เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับว่ามีใครบ้าง อันนี้เป็น MGI Team นะครับ MGI Team Good morning <laughs> ก็จะมีน้องๆจากมิสแกรนด์นะครับสงขลาและนครสวรรค์นะครับตรงนี้ จะพาไปดูข้างหลังกันบ้าง ฮัลโหล นี่เราจะบอกว่าวันนี้เรามีมงแบบหลากหลายชนิดมากเลยตรงนี้ <laughs> มีมงกุฎหลากหลายชนิดหลากหลายตำแหน่ง หลากหลายตำแหน่งโอเค <laughs> ปังปังอันนี้น้องเกดก็มานี่เรามีมง international 2คนเลย
ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยดาวเด่นนะเนี่ย
มง international เรามี2คนเลยนะครับ3คนมีไหน ไหนน้องมาริมาอยู่ไหนเอ่ย มีมงทัวร์วันนี้เรามี Miss Tourism ต้อง2คนแล้วก็ Miss Aura International อีก1คนนะครับ
ตามมา
ไปเดี๋ยว อันนี้เสร็จพิธีข้างล่างแล้วนะคะเป็นพิธีบวงสรวงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นพิธี เป็นการเดินพรมเขียวนะครับเดี๋ยวทุกคนจะได้ อยากให้ทุกคนติดตามในไลฟ์ต่อไปของเพจ Miss Grand Thailand นะครับซึ่งจะเป็นการเข้างานนะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็ จะเริ่มสั่นระฆังนะครับ เป็นสัญญาณแห่งการเข้าการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์เป็นครั้งแรกนะครับ ชัดถ้อยชัดคำ ระวังตกร่อง นี่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่รวบรวมนะครับ กองทัพนางงามมิสแกรนด์เอาไว้อย่างแบบเนืองแน่นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรา อ๋อโอเค เดี๋ยวแวะถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้ จะหามุมสวยๆก่อน
มาน้องๆไปยืนด้านหลังเลย มาหนูเลยแบบ เดินเลยนะแบบโฟโต้
เป็นวันรวมมงอะไรนี่ พี่อ๋อล่ะพี่อ๋อยาดา
ไหนอะอ๋อ
วันนี้ อ๋อยาดา น้องอ๋อยาดา ไปไหนแล้ว นี้เรามีน้องอ๋อยาดาเทพพนมมาด้วยนะครับมิสแกรนด์คนแรก ของประเทศไทย
ฝั่งนู้นจะปิ้นต้อง
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2013 นะครับเป็นคนแรกของประเทศไทยเลย ไปไหนแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อยาดาโอเค นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับน้องอ๋อยาดาเทพพนม
ช่าง
ได้
ถอยอีกหนึ่งก้าวไม่งั้นไม่ได้หมด มันปิ้น
ถอยหลังจ้า
ใช่ใช่ ฝั่งขวาถอยด้วยครับเพราะว่ามันเข้าเฟรม
นี่นะครับ
ฝั่งขวา
เป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์นะครับ ของ Miss Grand International และ Miss Grand Thailand นะครับ
โอเคสวยเลย พอดี
โอเค
อย่างนี้มีสเปซหน่อยโอเค ขอดูวัน ขอดูวัน ขอดูวันด้วย
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอดูวันไหน
กล้องนี้นะครับ3 2 1ครับ3 2 1โอเคครับวันนี้ครับครับ ครับตรงนี้ครับ
ขอดูวัน ขอดูวันครับดูวัน
ยังครับ
สักครู่ค่ะ
สักครู่นะครับ
โอเคครับเรียบร้อย
ครับ
อ่ะพี่แชมป์
ทุกคนครับเดี๋ยวยังไงไปติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมีสำหรับนะครับการเดิน Green Carpet กันนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Miss Grand Thailand นะครับรวมถึงเราจะมีสำหรับนะครับ พิธีนะครับเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับยังไงสามารถติดตามได้ทางเพจ Miss Grand Thailand ได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันนะครับ